ก็ยังขึ้นอีเกิงยังงามสิหาคำ
ทาเรือนนั่นติหะ
อ่าสบายดีสบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
บ่ดีไปเฮ็ดหยังมาคือถ่ายคลิปดึกแต่ว่า
ตอนนี้ก็เดินทางมาแต่ปากเซ่เนาะทุกคนเนาะ
สบายดี สบายดีเพิ่งอาก้อยเด้อบักหน้าดำเนาะ
สภาพแต่ละคนเนาะเขามาแต่บ้านเนี่ย
บายดีพี่น้องพาบาดีมาหลินบ้านมื้อนี้พาเพิ่นไปหาสาวตีบพี่น้องเพิ่นว่าคิดฮอดสาวตีบแฮงเลยสิพาเพิ่นไปเนาะ
มื้อนั้นว่าสิไปอันคนเขาสวยสาวตีบมันคำและพัด
ขามน้ำคำ เออ มาจนค่ำ
มันคำ
ว่าสิมาค้นเขาจนมันค่ำอยากมากินข้าวแรกเลยเห็นบ่
มื้อนี้ก็ว่าสิมาค้นเขาตัวสตีฟเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้สตีฟได้เขาไปเพื่อนไอรอนเนาะก็แบบว่าเออขามาดินน้ำแน่อันนี้ก็เลยตั้งใจว่าสิมาเนาะสิมาแต่เว้นมันก็แบบค่าเบียกหลายเนาะคือมื้อนี้ก็ไปผ้าไปเอาเพลงหันไปแปลภาษาเนาะใส่ภาษาอังกฤษเข้าไป เพราะว่า
ว่าใส่ภาษาอังกฤษอีก
เอาเอาใส่ภาษาใส่ซับไตโตภาษาภาษาอังกฤษอีก
แม่น แม่นที่ซับภาษาอังกฤษอยู่ในเนื้อเพลงเนาะเนี่ย
โอ้คักเนาะ
ใส่แป้อีกบ่
แปลเข้าไปอยู่ในวิดีโอนี้
โอ้บอดี้มิตี้อเมริกา
แบบบ่แม่นคาราโอเกะบ่แปลเลย
คาราโอเกะแล้วก็แปลนำอันนั้นนำ
โอ้ปลาอยู่ตัวงานนี้
ก็เลยใช้เวลาหล่นเบิดมื้อเนาะกลับปากเซแต่เช้ากลับปะกอย
กลับจากโมงมึงกลับไปกับพี่ต่อ
แปลใน Google บ่
เก้าโมงบ่แปลนำอันนั้นเนาะได้ไอ้โจแล้วมาแต่แคนาดาแล้วแปลให้
ไอโจแล้วไปให้
โอ้
ก็เลยค่าเบียกเนี่ยเนาะทุกคนเนาะเอ้ามื้อนี้ขามมาหาเสาตีบเบิ่งมื้อนี้สิเป็นจะได้บ่ได้มาล้นได้บ้านตั้งลางนี่ก็ได้
ข้างหลังคงสิย่างใหญ่เนาะบ่เด้
ยามนี่ก็แม่นยามเกี่ยวข้าวแต่ว่า เขากำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังเนาะบางหน่อยก็บ่ได้บ่ทันเกี่ยวเขาก็มาขนข้าวช่วยก็ยังดี บางที
มึงคนบ่ทันดอกกูว่า
บางทีออกพรรษาเขา
มึงสิคนทันซะบ่มึงว่าจักโมงแล้วนี่ตีทางโป่งหกโมงแรง
เออ
หกโมง
บ่ทันก็มื้ออื่น
มึงสิทันหยังเขาบ่นี่
บ่ทันฮะ
มึงสิทันหยังบ่นี่
เออก็มา
อ้าวหน่อยครับเมื่อพบกันหน่อย โอ้นี่บ่เหือฮะ
นี่บ่เฮือ
เหือสิช่วงมื้ออื่นฮะหน่อย อันนี้นะ
นี่บ่เฮืออันนี้บ่สวง โอ้
เหือเล่มนี้ว่าสิไปแข่ง
นี่แหละ
ปลาเนาะเฮือสวง มื้ออื่นเป็นมื้อบุญส่งเฮือบ้าน
แท็กซี่พายอันนี้แปด
เจ็ด
บ้านหน้าในนะทุกคนนะแต่ว่าเฮือนี่เป็นเฮืออันนั้น
ต่างๆซิตี้
เฮือบ้านตั้งลางเนาะ
อินดี้ บานน่าถือ
ปลาใหม่อีกทั้งนี่
ทางหลังซิตี้อินดี้กัน
ไม่แค้นเลยไม่แค้นหรือไม่ยาก
นี่พายจักคนนี่
เจ็ดคน สบายดีว่าสิไปซื้อน้ำมันให้เขาเจ้าอยู่มันค่ำเลยเว้ย
บ่น้อย เห็นแตรถบ่น้อยจอดอยู่เบื้องเนาะ
แม่น
เพื่อเล่มนี้ว่าจะได้ที่หนึ่ง
ปั๊มเขาบ่ทันปิดดอก ฮะ
เพื่อเล่มนี้ว่าจะได้ที่หนึ่ง
เกมนี้แหละสุดสีดำโอ้มีแต่คึกๆเลย
คือไรไม่เงาะเลยตัว
เออ
เนี่ยทุกคนเนาะ
หางยังนี่หางปลาหรือหางไม่เงาะ
เหือ
อันนี้หาเงิน
มื้ออื่นมันเอาลงไปสวงเลยนี่
หางงอ
จักสีพายนี่
หางสีเจ็ด
เจ็ดแปด
แปดบ่
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดสีพายบ่
แม่น
เจ็ดสีพายเนาะเฮือเนาะ
คืออันนี้อยู่ในเส้นนี้เอามาใหม่เหรอ
เพื่อเขาสื่อแต่บ้านสะโอนั่น
เออ
ซื้อมาเบิ่งปีกายนี่แหละ
เฮาบ่มี เฮาบ่มีเฮือสมัครดินบ่เว้ย
เคยได้ที่หนึ่งเลยเหรอวะเนี่ย
เก็บบ่
อื้อเคยได้ได้
เก็บบ่สิทีมงาน
ไปเสียเฮือนไปเสียเฮือบ้านข่อยที่มืออื่น
เคยได้ที่หนึ่งแล้ว
เจ้าก็บอกว่าเจ้าก็มาพายที่จักมื้อเออ
ซื้อสปอนเซอร์ไปให้อันนั้นเฮือข่อยในตี้
เออแบบว่า แต่ยังมีแบบว่าเพื่อยูทูบเบอร์อะไรก็กับเพื่ออันนั้นมาแข่งกันหั้น
ได้ได้
มาแข่งเนาะ
นะประมาณนี้เออ
เอาก็บ่เฮ็ดซะ
หั้นแหละคือบ่เฮ็ด
มันก็บ่เฮ็ดมาเนาะ
บอกว่าเฮ็ดปีหน้าก่อนซะ
หรือว่าเปลี่ยนพายไปตำเฮือเขาล้มทุกคน
เออ
บ่พายกูคัดถ่ายก็เป็น
นี่มาพายเรือกับข่อย
มึงเป็นบ่
เออ กูคัดถ่ายก็เป็น
ทีมทีมเพื่อยูทูบเบอร์ประมาณนี้เนาะ
กูทีมนักเรียนกูได้ตอนน่ะโรงเรียนมชพลาน
ปฏิเฮาลงไป
โอ้
เออ
เฮาสิบ่พาจ้วงจ้วงจ้วงอยู่ติบ่
บ่จวง
ถ้ากระสอบเลยเฮ้ยบ่จอมเนาะ
อย่าแต่มันเมื่อยหั้นแหละเฮาก็พายเบิ่งในในในหน้าหั้นแหละในหัวหั้นแหละจะจะไปพายตอกแปกปอกแปกซับกันก็บ่ดีแหล้วไป
มายังนี่
เอาทีหนึ่งเด้อ
มาสิมาขามมาดินบ้านเจ้านี่ได้ได้ก็มาหาสตีฟมาสิมาค้นเขาช่วยเพิ่น
โอ้ยคือบ่มาอั่นตอนนั้น3-4ทุ่ม
อันนี้มันมาค้นเขาเนาะอันสิมากินเขาซะ
เออ
กินข้าวแรงมากินข้าวมาสิเขียนก็ได้
มากินเขาแรงซะเนาะ
กดไปโลดมันก็ละ
มาถาบถามตีบางทีออกพรรษานี่เด้ มีข่าวดีได้
แม่นบ่
อืม
ข่าวดีหยังน้อ
เออ ข่าวดี
เดี๋ยวสิพาย
ม่วนเนาะ
เตรียมแล้วบ่
คลิปคลิปแจ็คนี่
พอดีเสือสีดำจะเท่ๆเลย
เอาเนาะทุกคนเนาะ
นี่ว่าเสือ
ถ้าไปเจอกัน
บ่แม่น
มื้อนี้ก็
ทั้งพุ่นบ่หัว
จะ ขามาหาสตีฟนี่แหละ
ปฏิมันมาฮอดแล้วบ่จักเฮือนนะ
นี่หัวอยู่
ลองไปเบิ่งเนาะคันเพิ่นค้นมาทันแล้วเราก็สิไปค้นช่วยเพิ่นเพราะว่าโทรใส่เพิ่นหว่าง5โมงนี่แม่น
ถือใจ
เพิ่นว่ายังค้นอยู่มาค้นเขาช่วยนี่เพิ่นว่าคันสิมา
โอ้เราบ่ได้พายดอกเรา
โอเค
มันบ่แล้วหรอวะบาน
เอาได้หัวได้หางเออหางอันนี้เนาะ
มันมืดละ
นี่
เอาทุกคนเนาะเดี๋ยวสิ
หัวมัน
ไปเบิ่งเบิ่งสตีฟ
หางดิ
ตัวนี้หาง
มาแล้วบ่หรือว่าบ่ทันมา
บัตรตัวสั้นอยู่วะนี่
ตอนนี้ก็มาหอดเพื่อนสตีฟแล้วทุกคนเนาะอ่าว่าสิมาคนเขาสวยแล้วแล้ว
โอ้บอดี้กี่ตัวเด้อบอดี้บ่เห็นกี่ตัว
บาลีมผีตัวบาลีมผีตัวชอบ
สบายดีแม่
กี่ตัวอีที
เดี๋ยวจะมาว่าว่าไอ้ดิม
โอ้ยมืออื่นยังอยู่ติ
ยังมีดอกขาวยังเต็มถุงอยู่
เออ
มืออื่นยังบุญ
เขาเขาบ่ทันเกี่ยว
มื้ออื่นบุญจะสิมาจั่งใดเออ
มืออื่นบุญบ่
เอาโกโก้ขอเลยเหรอ
เออ
มือฮื้อเนาะสนะ
น่าเอาไปแล้วบ่
เฮ็ดคือซะเนาะอะกี่ตัวละ
ตัวเนาะ ตัว
ค่าค่าเวียกแน่เนาะทุกคนเนาะตามที่ได้เว้าไปนั่นแหละก็ได้มาช้า
มาซะใช่สาวตีบสิเอา
มันสิมาคนเขาสวยเดียวก่อน
สิมากินข้าวนำสาวตีบแล้วนี่
มีแต่แจวแล้วอยู่นี่
แต่เก่าว่าซื้ออันนั้นของฝากของตอนมันแต่ปากเสมาให้สาวตีบกินนั่นกินข้าวร่วมผ้ากินปลาร่วมตอนว่าซั่นได้ของในเมืองมาฝาก
ฟ้าวบ่สู้กับอันนั้นเลยอยู่ฟ้าวเพราะว่าซื้อเครื่องมาเต็มอยู่
เออฝาว
มีแต่บัดหน้าเด้อสิซื้อเครื่องมา
เดี๋ยวสิไปเด่นน้ำเนาะอยืนแบบมาสู้ก่อนมาแหละ
แม่นเลยสิไปบางทีก็สิไปกินข้าวแลงเรือนบ่สุกเนาะ
เปอร์เซ็นต์บอลลอนข้าวแรงก่อนเนาะคุณเมื่อเนาะ
นั่งเรือนบ่สุกก่อน
กินข้าวแรงก็ซอสตีไปนะ
แต่ยังกินแรกนี่ฮะ
ร้อนจากถ้าขึ้นมาเดี๋ยวนี้นี่
ขึ้นมาแต่อันนั้นเกี่ยวเขาว
เออคนเขา
คนเขา
ยังเกี่ยวทุกมื้อบ่แม่
ตัดแน่เกี่ยวแน่
เห็นบ้านนะ
คือดุแต่ว่า
เด้ อสิบอกให้เด้อ
คือบ่เอิ้นนั่นไปซอย
แล้วเมื่อคืนนี้นอนเดึกจนช่วยให้ลงไป
แต่อีตนเนาะสุกมันก็คือดึก
คือ ปะทุกคน
เด้พ่อเฒ่านี่บ้าลีม
ไปกัน โอ้
ไม่
สบายดี
บ่เฒ่า
ไม่ต้อง
พ่อเฒ่านี่
อะ
สบายดีพอ
ที่นี่ ลูกพาลูกเคยนี่เด้อ
ฝากเนี่ยฝากตัวนี่เด้อออกพรรษานี่มีข่าวดีเด้อนี่
ลูกเคยถีบ
เออ
ฮะ
ลูกเคยถีบ
มาซอย
สบายดี
มาอะไร
มาวางโอ้สบายดีไปทำบอดี
ภรรยาก็มา
บริมา
เด้เฒ่าบาลีม
เพิ่นเบิ่งภรภรรยาคอยเล่นนี่นะ
นั่นแหละนี่แต่ว่าอันนี้มาเห็นเพิ่นได้
อืม
ผู้ใด
เบิ่งแต่อาก้อยแม่นบ่
โอ้ยิ้มมาแขวแหงได้เนาะนี่มาโจนัสนี่เนาะฮะ
ไปเบิ่งบาลีมเนาะ อ๋อบาลีม
ตีหาแต่งบ่เขาขนาด
ไปไปเฮือนบ่าวสุกพู้นเนาะ
เหนื่อยหก
เมื่อยแล้วเนาะก็ขึ้นค่ำแท้
อีตีบแล้ว
พอแล้วมื่อนาเขาบริคนจะไม่ขา
มากันแล้ว
ไปไปเฮือนเจ้า
เราไม่ได้คนประบาทเนาะกูขาเป็นแต่จังไร
เด้อไปกินข้าวบ่เด้อสักติ
มาสาระเนาะ
ไปนั่งดีนำกัน
หน้าอะไรเนาะ
เออจกเลยอยู่เนาะกดนี่เนาะ
อะนั่งรถก็บ่าวสุกมาแต่ปากเสเนาะทุกคนมึนเบิดกนโอ้รถใหม่เพิ่นซิ่งแฮงหน้าจนมึนเบิดหน้าลมมันตีเข้าลำตัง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 อยู่
เออ แม่นบ่ จะใส่หมวกกันน็อกไงฮะ
ใส่อยู่ <laughs> ใส่อยู่กันเนาะฮะแต่ว่าลมมันยังเข้าทั้งก่อนมันบ่กวมเบิดเลย
เออ เออ
ขี้ตาจนหล่นออกเนาะคนตื่นแต่นอนมาก็มาเลยมันบ่ได้เตรียมอิหยังเลยนะ
โอ้ บ่ได้อยู่เลยเนาะเนาะคืนนี้ก็ได้
บ่ได้มานี่โดนแล้วเดะนี่สองเดือนนี่แหละ
ถึงแล้วอะ
แต่ข้าวน้ำสิท่วมพู้น
ป๊าดโธ่ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
พอแล้ว
โอ้
สบายดีพ่อ
อืมสบายดีนั่งเลยนั่งเลย
เอ้า
นั่งๆๆๆไอ้น้ำเย็นน้ำ
หาสาวตีบเนาะเพิ่นว่าสิมาหา
สติสิมาเล่น
ย้านก็ไปกดโลดนี่
ขาสติมาก
สิมาทาบทามเบิ่งเป็นแนวใดจิตใจต้องการอยู่บ่ยังต้องการคนเกี่ยวข้าวช่วยบ่หรือว่ามาแบกข้าวเนาะคือว่าเกี่ยวบ่เป็นแต่ก็สิมาแบกได้อยู่เนาะเพราะว่ากำลังเคยแบก
แบกหนักบ่ได้ติจอนมันเสียนะ
ฮะเออเนาะแต่ก่อนนี่โอ้ยแบกกาแฟเดะ
แม่นบ่
เขาแบกกาแฟโอ้มื้อหนึ่งเป็น20-30สอบพู้น
ลงลงลงสิเบิ่งลาบ้านนะ
อันนี้นี่
อันนี้แหละแบกกาแฟของเขามาขะของอ่าเขามา
ไปไปเฮ็ดอยู่ปากช่องบ่หรือว่าหยังเขามาขาย
เขาเอามาขายแม่นก็ลงให้เขาเจ้าอยู่เรือนหั้นแหละเขาเอามาขาย
โอ้ เออ แบกหนักมันก็เป็นได้บ่ดี
มันก็มีส่วนหลายอย่างเนาะ
เออ
หายก็ว่าก็ยังไหลอยู่ดอกนี่
เออเอามาไปบานก็ได้เนาะ
อืม
โอ้เขาบานทึกเนี่ยนี่หาลงพายคืออันนั้นเป็นทีมเขาเนาะลอยน้ำเป็นอยู่ติ
มีทีมเนาะเป็นข้อยเป็น
พายเรือสวง
พักกันมา
บ่น่าจะส่งลงเนาะ
เออ
คือสิมันนะ
เนาะมันแต่ทีมเราโอ
จักสิ
มานอนพี่เนาะ
้
บางทีก็จักสิไปแข่งหรือว่าจักสิไปเป็นภาระเขาเนาะ <laughs> พายไปตำเรือเขานะย้านแต่คัดท้ายนะ
มันมีแต่ผู้ชายเด้พวกพวกบักเอพวกหยังเนาะ
เออ
พวกไอ้แถวพวกไอ้กลนี่จังซี้มันก็ครบเลยนะ
เออ บ่มีเรือสมัครลิ้นมายืมเรือเขา
เขาซื้อเรือเลยแหละ <laughs> เอาลงทุนซื้อเรือมันก็บ่ได้แพงเนาะ
อืม
เอาบ่
ซื้อเอาก็ได้บ่
ซื้อเอาหั่นแหละ
ส่ง
เช่าเพื่อเขา
ส่ง
เจ้า
มีบ่อนเช่าบ่เนาะเช่าเรือแล้วก็ปู้จัดกันลง
เศร้า
กะเศร้าซื้อผ้า
เศร้าเองเศร้าบ้านตั้งหลาย
เศร้าผ้า
หึ
เอาเศร้าเอาเพื่อบ้านเฮาก็ได้
ก็บ่ก็ไปน้ำกันหั่นแหละไปเบิดทุกคนเปลี่ยนเขาบ่อยากพายไงพวกเจ้าก็เปลี่ยนกันพาย
เออ
อา
เขามีเขาเขาหลายคนก็ได้จะเป็นผู้พาย
เออ
เปลี่ยนทีม
อืม
สิลงพายน้ำเด้อ
กันพายก็ได้
อืม
ได้เบิด
ไผแหน่อยากลงอาก้อย
คอย
อืมคันไผสิลงก็เปลี่ยนที่กันลงเพราะมันพายหลายดอก
อาก้อยข้อยก็อยากลงอยู่เนาะ
มันพายได้ดอกบ้านเฮือบ้านเฮา
มีหลายรอบบ่
อืม
โอ้ทุกคน
อ่าพายเด่นหั้นได้อยู่แต่สิไปพายจริงจังเขาก็สอบมาบักอันนี้
แม่ นๆๆเราแบบว่า
เขาลงพายเด่นหั้นได้อยู่
เราลงแบบว่าพายดินส่ำแบบ
เออ เราก็ท่าเขาเนาะท่าเรืออันเจ็ดน่ะเนาะเออลองลองเออ
เออลองลองหาประสบการณ์ใหม่เราบ่เคยเดะ
เออ
คือบ่าวลีก็บ่เคยเนาะคืออาก้อยน่าจะเคยเพิ่นว่าเพิ่นเคยแข่งทีมโรงเรียนเพิ่นว่าพายเรือ
เออ
ลองนะทุกคน มื้ออื่นบางทีพวกเราสิมี แบบว่าไปลองเนาะ
เออ
มีรายการสิไปแข่งเรือ
ไปฝึก
ไปลองหาประสบการณ์ใหม่ๆเนาะทุกคนเนาะ เอ้า ตอนนี้ก็ท่าสติมาก่อน
เนี่ยยังเมื่อยหักลบออกอยู่ดอก ไปขาสติก่อนเนาะ
อืม
เอา
เอาทุกคน
มามา
อาหาร
แน่
ว่าสิท่าสติมากินข้าวแลงนำกันเนาะ
คอย
แต่ว่าเพิ่นค้าเฮ็ดกิน
สบายดีเด้อพี่น้อง
ข้าเฮ็ดกินสบายดีพี่น้อง
มามา อะ
อาหารบ้านๆเน้นอยู่บ้านนอกบ้านนาเรา
มื้อนี้ก็มาได้กินข้าว
เอาแล้ว
อาหารบ้านนอกเด้อนี่เด้อ
กับครอบครัวบ่าวน้อย
มันได้แล้วเอา
อิหยังแหมแกงปลา
อืม
ทางแม่กับพ่อเพิ่นก็
สบายดี
เฮ็ดของกินต้อนรับ
อ๋อปลา
อ้อปลา
แรงไงมึงมาถือจอ
เอาต้อนรับด้วยดิ มาถึงจังหวะ
เฮ็ดของกินตอนหับบาดีมา
มาถึงจังหวะโห
อาหารดีสำเนอเนี่ย
อ๋อปลาเค็ง
แกงปลา
นี่นะทุกคนเนาะ
แกงปลาเค็ง
อืม
มื้อนี้อ่าข้าวแลงเนาะ
อืม
ปลาธรรมชาติเด้
แกงปลาเค็ง
แม่เอาบ่วงให้อยู่
ด้วยอีสังเนาะ
แม่ไปเอาสอบ
ปลาเค็งเลยเนาะ
ปลาเค็ง
ปลาเค็ง
ต้ม ต้มเป็นหยังเนาะ
ต้มหอย
กับต้ม
ต้มส้มบ่
ต้มแกงสมแกงมัน
แม่ไปเอา
แกงไก่สม
มีหมักพริกแล้วก็ใจหมักสมใส่มะขาม
อ๋อ
นี่
อืมเบิ่งสีหน้ามันคือเป็นมันกระดอดอยู่เนาะ
แกงสมปลาเค็ง
เพราะว่าใจหมักพริกดิบ
เนาะทุกคนเนาะ
ลองซิเบิ่ง
แต่ว่าแซ่บเลยล่ะ
อืม
ใส่ผักอีตู่
มึงอีมันกินไหน
แซ่บอยู่บ่
อ๋อ ครับครับครับแซ่บเลย
ดูว่าบ่เคยกินแนวนี้
กินโอ้ย
อาหารบ้านนอก
อยู่บ้าน
แต่บ่ค่อยได้ปลาเค็งบ่ค่อยได้กินปลาเค็งบ่ค่อยได้กินอะดิปลาเค็ง
ข่อยแซ่บเด้อ อืม
ปลาในอื่น
ในหน้าตัวเองเลย
ปลาเค็งในน้ำตัวเองบ่
อ่ะ
ปลาทุกคนปลาธรรมชาติได้นี่
กะได้
จูบจูบน้องให้จูบให้หน้าเอานะ
จากทุ่งไร่ทุ่งนา อืม
อืมเนี่ยหมูมีแนวกินดอกข่อยพาจะมาเบิ่ง
และมันอยากขามน่ะ
อืม
ไปอยู่นี่
หอยก็ว่าสิเบิดยามเลยเนาะนั่งเคยบ่
มันเดิมสิเบิดเลยมันเดิมมีแต่หน่วยหน่อยๆ
แม่นเริ่มสิเบิดแล้วเพราะว่ามื้อนั้นไปรอซื้อบ่มี
ใช้ได้ป่นนั้นบ่ปล่อยกระปุ่น
อืม
ว่าเผิงก็มากินบ้าเผิงบ้าเผิงบ่หิวเนาะแล้วเหมือนว่ากินผัก
พี่น้องมากินข้าวเหมือนกัน
มาเด้อลูกเด้อมากินบาทเดียวได้นี่
ทางนี้มีข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นเอามาแต่เหือนบาวดอน
เพื่อนบ่ร้อนบ่
แม่นสบายดีพี่น้องโอ้สบายดีเด้อ
สบายดีนะ
กระดอนบ่เห็น
กินของพวกเอาบ่
ข่อยนี่แหละเฮ็ดเบิดเบอร์
ไผเป็นคนเฮ็ดไอ้วันบ่
เออ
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 ข่อยหากันกินสองคำก็หอบมาอันบ่ทันรถเจ้าซ้ำ
บ่สุกจนขี่มาจนฮอดครึ่งทางน่ะโง่กลับไปหับไปบ้านคืน
บ่
ทีมข่อย
เออ
เอาบักนิว
ฝ่ามาแห้งแล้ว
นิ้วไปแล้วนิ้วไปแล้วบ่กินดอก
รู้จักขาหมาบ่
นี่ก็แซ่บบ่ดีเนาะข้าวปุ้นกินอยู่เพื่อนมารอนเมื่อกี้น้อยหนึ่ง
ปล่อยมาให้บักนิวเลย เอา
อืม
เอา
น้อยหนึ่งก็ว่าเป็นถ้วยหนึ่งพุ่นนะ
กิน เจ้า
บ่
โอ้กินบ่ได้เนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ที่ศพปู่
อ่าทุกคนเนาะเฮาสิขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อบัดนี้สาวตีบก็จักสิมาตอนจักโมงเนาะสามเฮ็ดกินเฮ็ดอยากแล้วพู้นแหละสิมานั่งร่วมกันดินจักหน่อยหนึ่งสิถามเพิ่นว่ายังต้องการอยู่บ่คนมาซอย
เอากินน้ำก็เด้อพี่น้อง คนเกี่ยวเขาวอะ
เอ่อเกี่ยวข้าวขนข้าวช่วย
ตอนนี้ย่านต้องการนักเด้อ เกี่ยวเขานี่
หาเด้อ
คือบ่มาถามตอนเขาสิแล้วเนี่ยวะเนาะ
ก็ว่าอยู่แล้วพ่นไปเลยชุดหนึ่ง
ส่วนนี้เขากำลังลุยให้ลุยหน้าบ่แม่
เออ
โอ้กำลังเกี่ยวแม่นบ่
อืมยังต้องการคนมาเกี่ยวเขาแหล้ว
พออยากว่าต้องการให้งานหลายเนาะ
อืม
เอ้าทุกคน
มีผู้บ่าวมาถามหาเกี่ยวเขาวเฮียงม่วนนะคะ
เออ ยิ้ม
เฮียงเงียบเปื่อยๆ
ไผก็ดีใจเนาะผู้บ่าวสิมาเกี่ยวข้าวช่วยนี่
อืมหอน
มือหาอย่างเลย
แต่ก่อนนี่สิล่มสาวเฮ็ดไร่เฮ็ดนาต้องมาเกี่ยวข้าวช่วยผู้สาวแม่นบ่
เออแม่นเลย
อืม
นี่
แต่ข้าวแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่บ่
อืม แต่ก่อนแต่กี้มีแล้วรุ่นหมู่ตัวเองหั่นแต่ข่อยบ่เคยมีอยากเผื่อบ่เอามาเกี่ยวเขาซอย
ป่วย
มาล่มกันนำเนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเอ้อ
อืม
เลี้ยงควายซอยบ่
ก็ได้ยินแต่เขาเจ้าเว้ากัน
เลี้ยงควายซอย
บ่ตะกี้หันเขาโรงเรียนสมัยข่อยนะเขาโรงเรียนแล้วก็ไปเกี่ยวเขาวหน้าในคู่
อืม อ๋อ
ก็ได้ไปมีผู้บ่าวผู้สาวไปหลายห้องหั้นนี้
เออร่วมกัน
เจอกันร่วมกันก็ม่วน
ม่วนเนาะกินข้าวได้หลายคนอีกเนาะเฮ็ดแล้วก็ซุ่มกันเสียวโซกันหยอกกัน
แม่น ซุ่มกันบัดนี้ม่วนหั้นแหละ กินข้าวพี่น้อง กินข้าวปุ่นก่อน
กินเป็นจักบ่ไอดีม
อันแล้ว
เป็นกินเป็น
จะกินเป็นจักหยัง
เป็นเป็นกินอยู่
แต่บ่มักรสชาติแบบนี้
อยากมาบ่มักแล้ว
มักบ่
ในเมืองกับบ้านนอก อันนี้บ้านนอกเลย
เขากินคล้ายๆกันนี่แหละ
จะกินเราไม่ได้ร้อยข้าวปุ่น
เอาทุกคนเราจะขออนุญาตกินข้าวก่อนมาเลย
ยัง
ยังบ่เอาขา
เนาะทุกคนทำอิฐก็ตั้งใจมาหาสติสติบ่คาเวียกหลายเนาะทุกคนเนาะ
และมึงบ่มาอั่นคนเขาก่อนมื้ออื่น มื้ออื่นผัดบุญ
มื้ออื่นก็สิบุญอีกเนาะทุกคนว่าสิมาเกี่ยวข้าวกับคนข้าวสวยเพิ่น
มึงเคยเห็นหน้าปะ
บ่เคย แต่ว่า
บ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อ
บ่
แต่กูที่เคยเลย
เกี่ยว
เฮ็ดคนเดียวยังเฮ็ดกับพ่อแม่
เคยบ่ โอ้
กูไถนามือแตกเบิดเลย กูเคยนะ
โอ้
เฮ็ดนา กูนี่ไปลินคำมาไปลินในตื่นสามารถนี่ไปนอนอยู่รถไถพู้น
คือสิ โอ้
ไถบู๊บ่ให้ว่านะบ่มีเงินเด้ช่วงนะช่วงบ่ได้เป็นหยัง
อยู่เรือนแบบว่าก็ใกล้ทุ่งไร่ทุ่งนาเด้
เฮ็ดกับแม่พ่อก็แบบแบบบ่แข็งแรงปานใดไถนาแหล้วกูก็เมื่อยแรงอีหลีจนตะพึดตะพือเฮ็ดนานี่ไผว่าง่ายก็บ่ได้ง่าย แต่ก็บ่ได้ยากอีกเนาะพอดีพองาม
แต่คนที่ว่าเขาเฮ็ดเขาก็สิดึงเนาะ
อืม
เขาดึงนี่เขาเฮ็ดแต่น้อยจนใหญ่เนาะ คือเรานี่ก็บ่เคยเนาะทุกคนเนาะบ่เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหรอก เกี่ยวข้าวหยังก็บ่เคยว่าแต่ว่า เออส่ำแบกหนักแบกหยังนี่ก็พอได้อยู่ เพราะว่า
อืม
ก็เคยเฮ็ดเวียกหนักอยู่เนาะทุกคน แต่ว่ามันหนักคนละแบบ เอ้าทุกคนสาวตีเพิ่นก็คาเฮ็ดกินเฮ็ดยาเพิ่นเนาะว่าสิมาก็บ่ได้มาเห็นหน้าเพิ่นเห็นเพิ่นหน่อยหนึ่งหั้นแหละแวะเรือนเพิ่นหน่อยหนึ่งถ้ามีว่าสิไปนั่งกินข้าวเรือนบ่าวสุกลมกันดิน
อืม
แต่เพิ่นก็คาหั้นแหละ เดี๋ยวมื้ออื่นเราจะบางทีเพิ่นสิออกไปดินนำเราเนาะอยู่เนาะก็จักสิเฮ็ดคอนเทนต์เนาะจักสิเฮ็ดหยังกิน
สุกใส่เขาเอาชื่อเจ้าได้นี่
จอบเพิ่นคือเก่าหั้นน่ะ
สุกนี่ นี่แหละเพื่อนกัน
เอาทุกคนเจอกันคลิปหน้า
แต่พอถือเอา.